สวัสดีครับ ขอเชิญพบกับ ช่องแห่งการเรียนรู้ แบ่งปันสร้างสรรค์สร้างสื่อ โดย ครูอุดรสอนOnline ครับ
겨울에 닫혔던 창문을 열고
แนะนำเว็บไซต์นะครับในการดาวน์โหลด
색 사랑한다 했어
ไอคอน สวยๆนะครับ เป็นภาพไอคอน ต่างๆ
싶
ที่มี เยอะแยะมากเลยนะครับ โดยเว็บไซต์ที่ใช้ในการดาวน์โหลดนะครับ ผมใช้ในการดาวน์โหลดก็คือเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า freeiconspng.com นะครับ freeiconspng.com ที่การดาวน์โหลด ครับเป็นอย่างไร หน้าตาเว็บไซต์เป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดาวน์โหลดกันเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะ ดาวน์โหลดนะครับ ฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตาม การเรียนรู้แบ่งปันสร้างสรรค์สร้างสื่อ ช่องครูอุดรสอนOnline เพื่อให้เพื่อนๆได้ นำไปใช้นะครับ ในการ จัดการเรียนการสอนครับ เราไปเริ่มกันเลยครับ เราเปิด Google Chrome ขึ้นมาครับ เสร็จแล้วเราก็ไปพิมพ์ ว่า free F R E E free icon S ด้วยนะครับ png.com นะครับ free icon png.com แล้วก็ ค้นครับ เข้ามาที่ เว็บไซต์นะครับ free icon png นะครับ ก็จะมีรูปไอคอนต่างๆครับ อย่างเช่น กล้องถ่ายรูป Google Facebook รูปโล่ รูปคอมพิวเตอร์ร่มอะไรพวกนี้ครับ เป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็ ที่เราจะค้นก็คือ Search Free Icon and PNG Image นะครับ นี่ครับ เราก็พิมพ์ลงตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค เราจะ พิมพ์ ต้องการไอคอนของคอมพิวเตอร์ครับ COMPUTER ครับ เราก็มาเลือกจะเอาเป็นแบบไอคอน หรือจะเอาเป็น PNG นะครับ ได้สองแบบนะครับ แล้วก็ เป็นไอคอน แล้วก็เปิด ก็จะมีรูป คอมพิวเตอร์นะครับ นี่นะครับ คนคู่กับคอมพิวเตอร์ เราเลือกเอา รูปใดรูปหนึ่งนะ เช่น รูปนี้คลิกครับ มาเป็นรูปคอมพิวเตอร์นะครับ ที่ตัด หลัง ร้อยนะครับ ก็มีนูนมีโค้งสวยงามนะครับ ก็จะบอกขนาด ภาพ ไซส์ จากนั้นนะครับเราก็มาที่ ตรงนี้ได้เลยนะครับ เลือกรูปนี้ก็มาที่ดาวน์โหลด PNG and Icon or Icon ต่อไป ครับ ถ้าอยากได้รูป อื่น ดูนะครับเช่น Student เรียนนะครับแล้วก็เลือกครับจะเป็นไอคอนหรือ PNG ครับ ทีดูครับ หนึ่งครับมีรูปนักเรียนนะครับ นักเรียน เรา จะเอา ไอคอนของ PowerPoint ลองดูครับ PowerPoint Icon ครับ ครับก็จะมี ไอคอนของ PowerPoint เยอะแยะเลยนะครับ สวยๆทั้งนั้นครับ นี่นะครับ ฉากหลังเรียบร้อยนะครับ เราก็เลือกดาวน์โหลดตรงนี้เหมือนเดิมครับ ลอง ตัวใหม่ดูบ้าง สปอร์ต กีฬาครับ ก็จะมี Icon เป็นรูป อุปกรณ์กีฬา แม้กระทั่ง รถแข่ง ก็มี Icon ให้เลือก สวยงามเยอะแยะนะครับ ครับ นี่คือ แหล่งดาวน์โหลด รูปภาพ Icon สวยๆนะครับ ด้วยเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า freeiconspng.com นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แนะนำเว็บดาวน์โหลด Icon สวยๆนะครับ จากครูอุดรสอนOnlineครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์กด ติดตาม และ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ คำว่าสวัสดีครับ